ทำไมผมเชื่อเรื่องพวกนี้เพราะว่าไหว้ตอนอะไรอายุสิบห้าอายุสิบห้า สิบหกเนี่ยเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ
ครับ
ไม่เชื่อคุณไปดูเด็กมหนึ่งมสองเนี่ยเขาจะพลิกผันก็ตรงนี้ละมันก็ทำให้ผมเนี่ยยิ่งเชื่อเรื่องพวกนี้ว่าเออลูกถึงอายุสิบห้าละต้องไปไหว้
สวัสดีครับ DBซัวเถานี่ได้รับเกียรติจากเจกุยอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแปดตรงครับสวัสดีครับ
เจกุยมีเรื่องมากมายเลยครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมแต้จิ๋วไม่จบไม่สิ้นครับผมว่าเราคุยกันอาจจะเป็นศตวรรษถึงจะจบ
ครับ
<laughs> วันนี้ก็เลย
เพราะว่าอันนี้เป็นประเพณีมายาวนาน
อยากจะให้เจกคุยเรื่องที่เราไม่เคยได้พบได้ยินมาก่อนผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเมื่อเมื่อกี้นี่เองครับ
นะครับ ครับ
ไส้มั๋งซิ้งครับ
ครับ
ไส้มั๋งซิ้งคือพิธีที่น่าสนใจมากครับ
ครับ
ผมว่าเป็นพิธีที่เขาเรียกว่า ทุกชาติทุกภาษามีนะครับแต่เราไม่รู้เพราะว่า
ครับ แต่เราไม่รู้เขาเอง
เราไม่รู้เท่านั้นเอง
ครับ
คือคนเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยจริงๆแล้วเขาให้ความสำคัญกับการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในทุกชาติทุกภาษามี
ถูกต้อง ครับ
จีนแต้จิ๋วเราก็มีครับ
ครับ
นั่นคือไส้มั๋งซิ้ง
ครับ
ไส้มั๋งซิ้งเป็นยังไงครับเจกเชิญครับ
ไส้มั๋งซิ้งเนี่ยคำว่าไส้เนี่ยก็แปลว่าทำกระทำมังตัวเนี้ยมังซิงตัวเนี้ยแปลว่าเออซิงก็คือเทพหรือเจ้าเจ้าที่ไม่ดีคือเทพก็มีดีกับไม่ดีใช่ไหมฮะเทพที่มีปางว่าช่วยคนออกรบมันก็มีเทพที่แบบว่าเทพหรือเจ้าหรือพวกผีสางที่ไม่ดีเขาเรียกว่ามังซิงทีนี้เนี่ยผมขอพาดพิงนิดนึง
อ๋อ ครับ
การที่เด็กเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคนเราก็เป็นจีนเนี่ยจะเป็นชาวนาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ฉะนั้นชาวนาอย่างเราเราแต้จิ๋วเนี่ยยิ่งชาวนายิ่งชนบทก็คืออยู่ในทุ่งนาของตัวเองก็เหมือนกับมีบ้านของตัวเองอยู่ในสวนแล้วบางคนทุ่งนาอันใหญ่ลูกๆก็ไม่เคยวิ่งออกจากบ้านใช่ไหมฮะพออายุสิบห้าปุ๊บก็ต้องทำพิธีชุกหวยฮึงก็คือมีการว่าไหว้เจ้าหรือไหว้แม่ซื้อเมืองไทยก็เรียกไหว้แม่ซื้อ
ชุกกวยหึ่งนี่ผมอยากให้ให้แปลหน่อยครับ
เอ่อชุกหวยฮึง ฉุกแปลว่าออกหวยก็คือดอกไม้ฮึงก็คือสวนจะออกจากสวนดอกไม้บ้านเรา
ออกจากอาณาบริเวณบ้าน
อารานบ้านก็จะไหว้กันวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของจีนทีนี้ไหว้ที่ไหนก็ตอนนี้ถ้าเมืองไทยก็มีที่เดียวนะครับวัดมังกรกมลาวาสเล็งเนยีมีไหว้พ่อซื้อแม่ซื้อก็คือไทอิมไทเอียงหรือเราเรียกกันว่ากงผัวบ้อไทอิมไทเอียงก็คือไทอิมก็คือพระจันทร์นะครับไทเอียงก็คือพระอาทิตย์เขาจะเปรียบเสมือนกงผัวบ้อกงก็คืออากงผัวก็คืออาม่าก็เปรียบเสมือนพ่อแม่แหละเจ้าเหล่านี้ก็เหมือนกับเจ้าพ่อแม่แต่แบบว่าอาจจะเป็นแบบถ้าเปรียบเทียบผมอาจจะว่าศาลตาศาลยาย
ใช่ใช่ใช่
เออศาลตาศาลยายเดี๋ยวนี้ข้างศาลพระภูมิจะมีศาลตายาย
ถูกต้อง
ฉะนั้นคุณจะออกจากรั้วบ้านไปเนี่ยคุณก็ต้องไหว้ศาลตายายเพื่อให้สร้างความมั่นใจแต่ผมมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันนะฮะทำไมผมเชื่อเรื่องพวกนี้เพราะว่าไหว้ตอนอะไรอายุสิบห้าอายุสิบห้า สิบหกเนี่ยเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ
ครับ
ไม่เชื่อคุณไปดูเด็กมหนึ่งมสองเนี่ยเขาจะพลิกผันก็ตรงนี้ละมันก็ทำให้ผมเนี่ยยิ่งเชื่อเรื่องพวกนี้ว่าเออลูกถึงอายุสิบห้าละต้องไปไหว้ไหว้ว่าจะออกบ้านแล้วแต่บ้าน ลูกของบ้านเราเนี่ยออกบ้านได้อนุบาลแล้วแต่พอสิบห้าเนี่ยเพื่อความมั่นใจที่จะว่าหนึ่งไหว้แล้วพ่อแม่ก็มั่นใจว่าลูกไม่ไปคบเพื่อนไม่ดีก็จะบอกกับลูกไหว้นะแล้วไปเจอเพื่อนดีๆนะไปเจอสิ่งที่ดีนะลูกก็อาจจะฟังแล้วอาจจะเออเฮ้ยอันนี้ไม่ดีเราเราเราไม่ไปดูเขาหรืออะไรเงี้ยปุ๊บคนที่สมัยก่อนโบราณหน่อยเขาก็ไปตรวจดวงเฮ้ยลูกฉันเนี่ยจะชุกหวยอึ้งได้ไหมต้องชุกหวยอึ้งไหมก็คือต้องออกจากทำพิธีไหว้ไหมบางคนไม่ต้องบางคนวาสนาเขาสวยงามอยู่แล้วเอ่อหมอดูไปบอกไม่ต้องนะไม่ต้องช่วยเฮิงฮึงแต่ถ้าไม่ต้องช่วยเฮิงฮึงปุ๊บปีต่อไปก็อายุสิบหกแล้วก็ได้ออกไปแล้วคือไม่ต้องไหว้ออกแต่ออกไปออกไปนอกบ้านแล้วไปเจอเพื่อนไปสังคมอันใหม่แล้วปุ๊บเขาเลยต้องมาให้ไส้มั๋งซิ้งเห็นไหมฮะจะไหว้ได้ต้นปีวันที่สามเดือนสามของจีนถ้าชุกหวยฮึงนี่วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดแต่ไสมั๋งซิ้งเนี่ยวันที่สามเดือนสามของจีนซึ่งผมเนี่ยไปจีนอยู่หลายที่แต่ผมก็เห็นอย่างเมืองต้าหลี่อย่างเงี้ยไปจูเขาก็มีวันที่สามเดือนสามเขามีจัดเทศกาลใหญ่มากแต่เราไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะฮะเขาเรียกว่าไปจูเขามีซันเย่ซันใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยอย่างแต้จิ๋วเราก็ต้องไปไหว้เพื่อว่าลูกบางคนเนี่ยที่ออกชุกเว้งไม่ต้องชุกเว้งก็เพื่อความชัวร์อีกทีนะต้นปีที่สิบห้าไปแล้วสิบหกก็จะไปไหว้ให้ไปเจอคนดีๆไปเจอสิ่งที่ดีๆไปเจอเพื่อนที่ดีๆอะไรเงี้ยนะฮะเดินทางไกลก็จะต้องได้สิ่งที่ดีๆกลับมาฉะนั้นตรงนี้ก็เลยขยายมาถึงตรงนี้ต่อก็ไม่มีบทจำกัดเพิ่มละคนที่อายุแบบบางคนเนี่ยมันต้นเหตุมาจากเราอะเราไปเจอบางทีเจอเรื่องไม่ดีธุรกิจมีปัญหาเจอเพื่อนหลอกกุ้มใจกุ้มใจไปไหนก็ต้องปรึกษาหมอดูเหมือนบ้านเราบางคนไปเปิดไพ่กันทุกวันเลยปรึกษาหมอดูปุ๊บหมอดูบอกเฮ้ยเช็คดวงแล้วอยู่ไหนๆมีปัญหานะอยู่ดวงอยู่ก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ปีนี้จะเจอเขามันจะมาหลอกมาอะไรเจอพวกผีสางที่ไม่ดีฉะนั้นอยู่ไปไหว้ซะก็คือมาไหว้วันที่ซากุชิวซาก็คือวันที่สามเดือนสามของจีนการไหว้แบบนี้ผมก็อธิบายต่อนิดนึงมันก็จะมีของไหว้รายละเอียดผมจะมีคลิปภาพประกอบไปด้วยนะครับไปไหว้เนี่ยต้องไปไหว้ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม
จริง ครับ ใช่ เมื่อเช้าเจกไปที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมเอ่อที่ในภาพเนี่ยมันที่ไหนครับ
ที่นี้ ครับเอออยู่ที่วัดสุทธินะครับเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมที่ในกรุงเทพถือว่าค่อนข้างดังเขาเรียกโอโตเสียมากคุณเช็คใน Google ได้ด้วย
อ่าอ่า
มีมีโอโตเสียมาเลยนะครับอันนี้เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมที่ค่อนข้างดังพอสมควรอันนี้ไม่เฉพาะเทศกาลนี้นะครับยังมีที่อีกเทศกาลหนึ่งก็คือวันที่ศาสตร์แรกจับโง่แรกของหลังตรุษจีนก็คือพระจีนอันแรกเขามีอีกเทศกาลหนึ่งให้เขาไหว้ไหว้แล้วเขาจะเอาส้มมาไหว้กันแล้วมาขโมยส้ม
ครับ
บางคนที่มีลูกยากเนี่ยเขาจะมาขโมยส้มที่นี่ครับก็คือหลักการขโมยเขาบอกอุ้ยผมไม่ขโมยส้มแล้วเจ้าของส้มเนี่ยตีผมอะไร
นั่นสินั่นสิ
อันนี้มีทริคคุณก็มองเลยว่า
เจกเอาว่าผมไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวเจกต้องช้าหน่อย
เออ ไม่คุณ
ขโมยส้มคืออะไรเจก
คือ ทุกคนจะเอาส้มมาไหว้
เออ
ไหว้เพื่อว่าขอลูก
เออ
ขอลูกแต่เขารู้กันว่าขอลูกเนี่ยตัวเองไม่มีลูกอ่ะมีลูกยาก
เออเออ
ฉะนั้นคุณก็ต้องไปขโมยส้มคนอื่น
ขโมยใครอ่ะ
ก็คือคนอื่นมาไหว้เต็มเลย
เอาสมมุติว่าเขามาวางไว้
สมมุติวันนี้ มาอ่ะสมมุติแปะตรงก็มาไหว้อ่ะผมก็มาไหว้แต่ไม่รู้จักกันนะ
เออเออ เออ เออ
ผมก็มองละส้มจานนี้ของแปะตรง
เออ
พอแปะตรงเดินลัดไปผมขโมยแล้วกลับเลย
ขโมยขโมยกลับบ้านเลย
เออขโมยกลับบ้านเลย
แล้วเพื่ออะไร
เพื่อเอาส้มคนอื่นมาเพื่อให้เราตั้งท้อง
คล้ายๆแบบเป็นเคล็ด
เออมันก็ขโมยส้มส้มหล่นคนอื่นเออคนอื่นเขามีลูกก็เปล่าเราไม่รู้แต่เรารู้ว่าเรามีลูกยากเราก็ขโมยส้มเขา
อ๋อ เรากลับบ้านแล้วเราไปกิน
กิน
กินเสร็จแล้วเราเราจะรู้สึกว่ามั่นใจ
แล้วเดี๋ยวก็ แล้วมันก็เผอิญเผอิญพอกินแล้วบางคู่มันก็มีลูกขึ้นมา
อ๋ออันนี้ความเสริมความมั่นใจ
เออเสริมความมั่นใจ
มันคงไม่ได้กินส้มเรามีลูกหรอก
เออใช่กินส้มไม่มีลูกหรอก
อันนี้เป็นเคล็ดอะไรอ่ะ
เป็นเคสเขาเรียกว่ารู้กัน
ชาวบ้านชาวบ้าน
ชาวบ้านของชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาบอกว่าเฮ้ยหรือเสริมความมั่นใจนะหรือไม่มั่นใจหรือไปขโมยส้มให้สำเร็จ
อ่า หรือต้องไปขโมยส้ม คือไปขอเจ้าแม่ก่อนไหว้เราเอาส้มเราเองไปไหว้บอกเจ้าแม่นะเนี่ยผมมีลูกยากนะอยากจะให้เจ้าแม่แบบประทานลูกให้สักคนหนึ่ง
เออ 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 หรือทำกิจกรรมอะไรสักอย่างให้รู้สึกว่ามันมีมีโชคมีชัย
เออ เออแล้วอ้วกก็หยิบส้มเขากลับบ้านเลย
เอ่อแล้วก็กินเป็นเป็นมงคลไป
แล้วบางคนก็เชื่อต่ออีกแต่ศาลเจ้าเนี่ยถือว่าดังนะฮะ
<laughs> นี่
ที่ที่วัดสุทธิเนี่ย
ผมเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
ขโมยส้มเนี่ยถือว่าดังแล้วก็ต่อคืออะไรพอบางคนมีลูกแล้วยังไม่มั่นใจอีก
อ่า
เพราะว่าบางคนบอกว่าสนามีลูกยากหรือลูกน้อยเขาก็เลยเอาลูกเนี่ยไปยกให้อาม่า
อืม อ่าอ่าอ่า
ไปยกให้เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเป็นลูกบุญธรรม
อ่าเป็นลูกของ ของเจ้าแม่
จน เอ่อไปยกให้ลูกบุญธรรมเป็นของเจ้าแม่ก็คือว่าเหมือนว่าลูกคนนี้ไม่ใช่ของฉันนะของเจ้าแม่ให้มา
อ่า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 
ฉะนั้นลูกคนนี้เหมือนลูกคนอื่น
ครับ
เราจะได้เลี้ยงได้เติบโต
อ่าอ่าอ่าก็เหมือน
เต็มที่แล้วก็ไม่มีปัญหา
เหมือนโชคลาง
อ่าเป็นโชคลางลูกคนนี้ก็จะแบบไม่มีอุบัติเหตุแคล้วคลาดไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย
นี่อืมอืม อ่าอ่า อ่า และอีกอย่างผมว่ามันกรุสบายที่ดีคือว่าทำให้รู้สึกว่าไม่ไม่ใช่ลูกตัวเองเนี่ยมันจะไม่รักเยอะเกินไปไม่ spoil
ครับไม่ spoil แล้วบางคืนก็ถึงขั้นที่ว่าเรามีพูดกันในคลิปอื่นแล้วว่าที่ลูกที่ไม่ใช่เรียกอาปาอามา
<laughs> เออ
ไม่ได้เรียกพ่อแม่เรียกอาเจกอาอี
ใช่ ใช่ใช่
อาแปะอะไรเงี้ย
ให้ห่างหน่อยนึง
อ่าให้ห่างหน่อยหนึ่งหนึ่งพอห่างมันไม่เหมือนไม่สนิท
อืมอืม
ฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเออฉันดุเขาได้ฉันไม่ได้พ่อแม่โอ
เออเออ
spoil จะให้เอ่อ image ของเด็กเป็นอย่างนี้ผมว่าการไหว้เจ้าอ่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือไหว้อะไรแก้อะไรก็เพื่อความสบายใจ
เออ อย่างนี้เรากลับมาที่ไส้มั๋งซิ้งนิดนึงเนาะ
ครับ
ผมฟังเจกแล้วผมพอเข้าใจเนาะแต่ว่าอย่างนี้เจกพูดเร็วไปหน่อยคือไปจู
ครับ
มันคือใครอะไปจู
ไปจูก็คือชนเผ่าเผ่าหนึ่งของมณฑลยูนาน
อ๋อ
เป็นเผ่าไปชนเผ่าไปเนี่ยเขาก็คนเยอะเหมือนกัน
เออเป็นล้านๆนะ
เรียกว่าต้าลีล่ะต้าลีเนี่ยมีไปจูไม่น้อยเลย
ต้าหลีนี่มันประเทศเก่านะเก่าแก่นะ
ครับเป็นเมืองเก่า
เหมือนในมังกรหยกเลยนะเออ
ครับเป็นเป็นเหมือนกับเป็นอาณาจักรอันหนึ่งเลย
เออถ้าท่านไม่เข้าใจก็ต้องไปดูมังกรหยกมีมีมีกษัตริย์ต้าหลีด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ไปจูนี่คือชนเผ่าที่เป็นเจ้าของต้าหลีแล้วเขาเออ
ครับทุกวันนี้ที่ต้าลีก็มีวังของต้วนหวังเหย่เลย
เออเออต้วนหวังเหย่ใช่ต้วนหวังเหย่ในมังกรหยกนั่นแหละ
อ่าต้วนหวังเหย่ ครับ
แล้วก็เขาก็เลยมีพิธีสามคูณสามนี่ด้วย
พิธีเดือนสามวันที่สาม
ผมอยากจะมองว่าไอ้พิธีผมอยากจะย้อนกลับไปนิดนึงจากเรื่องไส้มั๋งซิ้งเนี่ย
ครับ
ผมอยากเอาชีวิตของเรามาคุยกันนะ
ครับ
ตอนที่เจกอายุสิบห้าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อแม่ผมก็มีทำชุกหวยหึง
อ๋อ
มีแล้วก็มีชุกหวยหึงมีซื้อเสื้อผ้าใหม่ชุดหนึ่งด้วย
อ๋อ อ๋อแล้วตอนนั้นเจกรู้สึกไงบ้าง
นะครับแล้วก็ไปไหว้ ก็ไม่มีอะไรก็ดีใจก็เขาให้ไหว้เจ้าผมก็
อ่า
ผมอย่าหาว่าผมอวยตัวเองนะผมเป็นลูกกตัญญูคือพ่อแม่บอกให้ทำอะไรผมทำหมดอย่างทุกวันนี้ผมไม่กินเนื้อพ่อแม่บอกไม่กินเนื้อที่บ้านไม่กินเนื้อ
<laughs> เออเด็กดีเด็กดีเด็กดี เออ เออ
พอโตมาเขาบอกอยู่จะไปกินก็ได้นะแต่พ่อแม่ไม่กินเราบอกเอ้ยไม่กินไม่กินก็อยู่กับพ่อแม่คือมันก็ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนเราก็เติบโตเป็นผู้คนได้เรื่องเรื่องนึงเราก็ตามใจเขาเขาก็ดีใจ
เออเออเออ ครับ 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 ครับ
เขาก็คงแอบเออมันเชื่อฟังกูเว้ยอะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่การเชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยก็เป็นทำให้เขาปลื้ม
ครับ ครับ
ฉะนั้นทำให้เขาปลื้มก็เหมือนกับหนึ่งกตัญญูเขาบอกอันนี้ไม่เอาเราก็ไม่เอาไม่เอาไม่เดือดร้อนนี่
ครับ
เราก็อยู่เป็นผู้เป็นคนได้คนจีนเนี่ยบางทีพูดพาดพิงนิดนึงรักลูกไม่เป็นนะครับ
ครับ ครับ
รักความรักของคนจีนคืออะไรอ้าวกินข้าวยังหรือกินอิ่มยังลูกกินแล้วยังหรือเจี๊ยบวย
ครับ ครับ ครับ
นะไม่เจี๊ยยังไม่ยังไม่กินเลยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหุงหามาให้
อืม
ไปจัดมาให้ในครัวมีอะไรไปจัดมาให้และอีกอันหนึ่งจะดูว่ามีเงินใช้ไหม
ครับ
อูจี้เหรอคือถ้าลูกบางคนเนี่ยคนรวยบางคนถึง spoil ลูกพอขอเท่าไหร่ให้หมดเพราะว่า
ก็คือ
นี่ลูกเราเขา
ก็คือป้อนทุกอย่างมาให้
เออป้อนทุกอย่างคือเงินกับกิน
อืม
ให้อิ่มแต่บางทีขอซื้อของเล่นเขาบอกไม่เล่นไม่ตายมั้งลูก
อืม อืม
ก็จะเป็นแบบนี้แล้วไม่มีนะมากอดลูกโอ้ไม่มีคนจีนไม่ทำเหมือนกับว่ามันผิดวิสัย
อืม ครับ
ฉันรักต้องรักอยู่ในใจ
ครับ
รักลูกในใจว่าเออฉันห่วงใยดูแลแต่จะให้มาว่าโอ้กอดกันนะไม่มีคนจีนไม่มีลุกนี้
แล้วเจกตอนสิบหกเจกทำไหมไส้มั๋งซิ้ง
ถ้าผมทำชุกหวยแล้วไม่ต้องทำไส้มั๋งซิ้ง
อ๋อเหรอเอาเลือกเอาสักอย่างหนึ่งเหรอ
อ่า ในดวงจะมีเลยแล้วพ่อแม่ก็จะไปดูดวงให้เอ้ยลูกคนนี้สิบห้าต้องชุกหวยหึงไหม
เออ อ๋อ
เขาจะดูไว้ก่อนเลยพอใกล้สิบห้าแล้วก็ดูเลยต้องฉุกก็
อ๋อ
confirm ต้องจำไว้ด้วยบางทีเลยพ่อแม่ก็เฮ้ยกูลืมไปเลยเจ็ดเดือนเจ็ดวันนี้เอ้ยนี่มันเลยมาแล้ว
อืม ต้องทำสามเดือนสามก็คือวันนี้สิ
ถ้าไส้มั๋งซิ้งต้องสามเดือนสามเท่านั้น
อ๋อแล้วลูกชายเจกเนี่ยเขาเข้าใจไหม
ลูกชายผมก็เข้าใจก็งวดที่แล้วของเขาเนี่ยเขาไม่ต้องชุกหวยหึงเพราะใน
เออ เขาเข้าใจยังไงเจกคิดว่าเขาจะเขาจะเข้าใจยังไง
เขาก็บอกว่าไปไหว้ต้องไปไหว้จะได้คุ้มครองให้ดีแล้วก็เอาเสื้อไปประทับตาบอกกล้าใส่มันก็ใส่ได้
อ๋อ อ๋อ เออประทับตาอะไรอ่ะ
โอ้ข้างหลังเป็นตาเจ้าอันนึงเลยประทับไว้ที่หลัง
อ๋อเหมือนโลโก้เลยเหรอ
คือไปไหนเนี่ยสมัยผมเด็กๆจะโดนเพื่อนล้อ
ข้างหลังเลยเหรอ
เออมึงแม่งอะไรวะข้างหลังเนี่ย
มีโลโก้เลยเหรอ
เออมีมีตาอยากตาอันใหญ่ๆเลยประทับตาอย่างเงี้ย
ก็สวยดีนะผมว่าแปลกดี
เออก็แปลกดีแต่สมัยเนี้ยมองว่าแปลกดีแต่สมัยก่อนอายเพราะเขาจะรู้อายแม่งไปไหว้เจ้ามาละไปเล่นเครื่องรางของขลังมาแล้วเมื่อก่อนใส่หูไว้ที่ตัวเออใส่ยันไว้บางคนเอายันมาผูกเชือกไว้อะไรเงี้ย
อายเลย <laughs> อ๋อใช่เหมือนเหมือนยันเหมือนยันเออเหมือนยัน เออเหมือนอาม่าผมอ่ะ
ก็จะโดนเพื่อนล้อ
อาม่าผมจะให้ยันผมอะ
อ่า
เวลาออกเดินทางอะไรพวกเนี้ย
อ่าถ้าพูดถึงเรื่องยันเนี่ยผมจะมีบอกต้นปีเนี่ยเราไปไหว้เจ้าเราจะขอยันเจ้ามาถูกไหมครับแล้วก็พกไว้ที่ตัวพอปลายปี
เออ อ่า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 
วันที่เจ้าขึ้นสวรรค์ยันพวกนี้ถือว่าใช้แล้ว
อ่าฮะ
ต้องเผาไปหมดเลย
ทิ้งไปก็ถูกแล้วอ่าถูกแล้ว
เหมือนกับเออเหมือนกับเขาเขาไปต้านพยันอันตรายให้แล้วพอสิ้นปีก็เผา
อ่า หมดฤทธิ์แล้ว
เผาเสร็จเออหมดฤทธิ์ละพอต้นปีก็เชิญมาใหม่
อืม ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมมันมีกรรมวิธีเหมือนบางคนเอายันมาติดหน้าบ้านพอปลายปีตอนเจ้าขึ้นสวรรค์ก็แกะยันเผาทิ้งพอปีหน้าหลังตรุษจีนก็ขอยันมาปะใหม่
อืมอืม
อะไรเงี้ย
มีรีโนเวทเปลี่ยนแปลงบ้าง
อ่าอันนี้อันนี้เรื่องยันผมก็ฉวยโอกาสนี้พูดเลย
จริงๆแล้วเจกคิดว่าเออมันประโยชน์ของมันกับลูกชายเจกเนี่ยเขาจะรู้เขาจะรู้สึกดีขึ้นไหม
ผมว่าน่าจะรู้สึกดีขึ้นเพราะผมว่าพูดกับเขาวันนี้ไหว้แล้วนะเออก็จะทำให้ลูกเนี่ยไปเจอสิ่งที่ดีๆเจอเพื่อนที่ดีเห็นอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปเข้าใกล้
อืม เอ๊ะแล้วทำไมทำไมผมก็แปลกใจแล้วทำไมผมไม่เคยไม่เคยได้รับพิธีพวกนี้เลย
อืมก็อาจจะแบบ
มันขึ้นอยู่กับที่บ้านใช่ไหมแล้วก็การสืบทอดใช่ไหม
ขึ้นอยู่กับที่บ้านและอีกเรื่องนึง ขอโทษพูดอีกนิดนึงต่างจังหวัดก็อาจจะไม่เข้มข้นเท่ากรุงเทพ
อ่า การสืบทอดมันเกิดจากพ่อแม่ที่เขาได้รับมาหรือเปล่า
อ่าการสืบทอด ครับ
พ่อแม่ผมอาจจะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำไปว่ามีอย่างนี้
อ่า บางคนไม่รู้อ่า
เขาเขาเขาเกิดมาแบบว่าเขาก็ย้ายมาสิบห้าสิบหกก็รีบทำงานเลยก็ลืมไปว่ายังเด็กอยู่เลย
ครับ ครับ
อ่าอะไรประมาณนั้น
ครับ
หลังจากที่สิบหกแล้วเนี่ยคนจีนก็จะถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
คือต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วแต่จริงๆแล้วผมก็กลับมาย้อนอดีตนิดนึงก็คือว่าตอนที่ผมอายุสิบหกเนี่ยผมย้ายมาอยู่กรุงเทพเลยนะ
ใช่ อ๋อครับ
มาอยู่คนเดียวเลย
ครับ
มาเช่าบ้านอยู่มาดูแลตัวเองเลย
ให้มาเติบโตเลยดูแลตัวเอง
ก็ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นผู้ใหญ่แล้วนะผมไม่จำเป็นต้องพึ่งที่บ้านแล้วนะ
อ๋ออันนี้
ทำอะไรด้วยตัวเอง
แบบตรงถูกต้องเมืองจีนเนี่ยตอนเนี้ยมหนึ่งต้องอยู่หอ
อืม
การอยู่หอเนี่ยจะทำให้ลูกเราโตขึ้น
อืมอืม
เพราะอะไรอยู่หอเขาต้องช่วยตัวเองทุกอย่าง
อืม
แม้ทั้งกุญแจห้องเขาลืมไม่ได้
อืม
ลืมคือเข้าห้องไม่ได้เพราะเขาอยู่หอลืมก็ต้องไปขอก๊อปปี้กับครูใช่ไหมฮะแต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยเป็นคุณหนูครับกลับมาพ่อแม่เปิดประตูให้ทุกอย่างจัดให้เสร็จหมด
อืม เจกพูดถูกครับ
แล้วก็พอไปอยู่หอซักผ้าเองแล้ว
ผมรู้สึกเลยว่ามันชีวิตลำบากมาก
อ่า
เพราะว่าไม่มีใครดูแลผมเลยต้องดูแลตัวเองกินข้าวก็กินเองซักผ้าก็เองกวาดบ้านถูบ้านทำเองหมดเลย
ใช่ไม่มีคนดูแลต้องดูแลตัวเอง อ่า ทำเองห้องสกปรกเองทำเองเมื่อก่อนอยู่บ้านเป็นคุณชายคุณชาย
สมัยก่อนไม่ต้องทำอะไร สมัยก่อนมีคนใช้ <laughs> พอออกนอกบ้านเหมือนเหมือนเหมือนอยากขอทานคือต้องไปหากินแบบลำบากมาก
อ่า ครับ อ่า
แล้วอะไรก็ไม่มีไม่มีสักอย่างแล้วทำให้สัมผัสกับความเป็นจริงของชีวิต
อ่า ใช่
รู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่เป็นผู้ใหญ่เลย
อ่าแล้วมันจะรู้สึกว่าให้เรารับผิดชอบตัวเองแล้วเราต้องต่อสู้ดิ้นรนเนาะมันพัฒนาตัวเองขึ้นมีระดับหนึ่งไง
อ่า อ่า อ่าพ่อแม่บางคนเนี่ยตกใจเลยเฮ้ยพอไปอยู่หอกลับมาเฮ้ยมันเป็นคนละคนเลยนะ
ดีขึ้น
เออมันรู้จักรับผิดชอบตัวเองรู้จักเอาผ้าไปซักถึงเวลาไม่ไม่อยู่บ้านนี่ใครถ้าบางคนไม่มีคนใช้ใครครับพ่อแม่นี่แหละครับ
อ่า อืม ก็คนใช้ก็คือพ่อแม่แหละแม่ก็คือคนดูแล
คนใช้เออ เออแม่คือดูแลต้องโอ้ยซักผ้าเสร็จพับให้เสร็จเอาไปเก็บใช่ไหมฮะ
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างก็คือฝรั่งก็เหมือนกันฝรั่งเขาก็จะพอจบ
ครับ
high school ปุ๊บต้องออกจากบ้านนะครับ
ครับ
ไปอยู่เองครับไปอยู่หอหรือไปอยู่บ้านอะไรก็แล้วแต่เขาก็ยังไม่ไม่ว่านะแต่บางคนก็อยู่บ้านก็มีแต่ว่าถ้าคนออกไปต่างเมืองเขาก็จะย้ายออกไปข้างนอกก็จะทำให้เขารับผิดชอบตัวเองมากขึ้น
ครับ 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 ครับ
ผมว่าก็คนจีนก็คิดอย่างเดียวกันคือถึงเวลาแล้วคุณจะต้องรู้สึกว่าปฏิบัติอะไรด้วยตัวเองมากมากขึ้นอืมก็เลยพิธีนี้ก็อาจจะเป็นพิธีที่ทำให้รู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว
ครับ ถูกต้องโตแล้ว ถึงเวลาแล้วอยู่ต้องรู้จักปฏิบัติตัวเองนะครับ
อืม คือยังไงประเทศหรือชนชาติต่างๆก็จะ มีการสืบทอดประเพณีที่ทำให้ทุกคนเข้าใจหลักการของมนุษย์ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าวัยเปลี่ยนแปลงถ่ายทอดเนาะคุณจากเด็กชายเป็นนาย
ครับ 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 ก็จะเป็นนายครับ
เวลาจะเป็นนายเนี่ยคุณก็ต้องมีการเตือนกันว่าพ่อแม่ต้องรู้นะว่าเขาเป็นนายแล้วนะอย่าไป
เออโตแล้วนะ
เอ่อไปดูแลเขาเหมือนเด็กๆนะเพราะบางคนก็คิดว่าลูกเป็นเด็กเสมอใช่ไหม
ครับ ใช่บางคนเนี่ยพ่อแม่แปดเก้าสิบลูกหกสิบก็ยังคิดว่าลูกเขาในสายตาเขาคือลูกเขายังเด็ก
อ่า อ่า อ่าอ่า
หรืออย่างนี้หรืออย่างงู้นก็ยังจะมาชี้แนะมาบ่นอะไรเงี้ย
อ่า เออ เออแต่ผมก็เห็นด้วยนะถ้าเขาบ่นด้วยความรักลูกเนาะ
อ่าห่วงใย
เออไม่เป็นไร
ครับ
แต่ว่าในลักษณะของบางครั้งเนี่ยอ่ามันก็จำเป็นจะต้องมีการแสดงความออกถึงความห่วงใยเนาะก็อายุมากอายุน้อยก็ไม่เป็นไรเราก็ฟังไป
ครับก็คือถึงจุดจุดหนึ่งพ่อแม่ก็ต้องปล่อยแล้วก็ไอ้เงี้ยเทศกาลอย่างเงี้ยก็คือให้ลูกเหมือนกับเตือนอยู่ออกไปข้างนอกนะ
อ่า ครับ ครับ
อยู่ต้องไปดูดีๆนะอันนี้ใช่ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ก็ถอยออกมาเนี่ยแล้วพอออกมาอย่างเงี้ยสังคมเพื่อนก็มีอิทธิพลมาก
ครับ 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 โอ้เยอะเลย
สังคมเพื่อนก็ยังมีอิทธิพลมากผมพูดเลยนะบางทีไปเจอเพื่อนไม่ดีเนี่ยนะเฮ้ยมึงเชื่อกูหนีโรงเรียนสองวันสองชั่วโมงไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย
หนีโรงเรียนก็เป็นเรื่องต้องประสบการณ์ชีวิตครับมันก็
เออใช่ไหมฮะ
มันก็อาจจะมี
เออ
<laughs> เป็นธรรมชาติ
บางบางคนก็เป็นประสบการณ์ชีวิต
เป็นธรรมชาติ
บางคนเนี่ยอย่าคิดว่าลูกเกเรแล้วไม่ดีนะฮะ
ใช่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 
เออ
อย่าเรียกคำว่าเกเรเลยเจกบางทีคนเรามันมันมันนอกกรอบบ้างนะแต่ผมผมมองอย่างเงี้ยเจกนะถ้ามองเรื่องเรื่องของวัยรุ่นนะวัยรุ่นคนไหนนะที่อยู่ในกรอบเกินไปนะอนาคตเขาจะลำบากนะเพราะเขาจะไม่รู้เลยว่าไอการคิดนอกกรอบเนี่ยมันไม่ดียังไงอย่างคนนะสมมติว่ายกตัวอย่างสมัยก่อนเนี่ยนะคนไปเที่ยวกลางคืนเที่ยวเธคเที่ยวผับเที่ยวบาร์เนี่ยถ้าคุณไม่ให้เขาเที่ยวเลยนะไปกดดันเขานะว่าห้ามเด็ดขาดเลยเที่ยวกลางคืนพอโตมาเนี่ยพอเขาไปทำเนี่ยนะเขาไปไกลเลย
ลูก เออ อ่ามีนอกกรอบบ้าง ครับ กับ กับลำบาก ครับ ครับ อ่า ครับ ไปเสียเลยติดติดใจเลย
เออไปไกลเลย เออเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่เคยไม่เคยเออเขาเรียกอะไรลิ้มรสหรือว่าทำไปแล้วแล้วมันมันจะเบื่อเองอ่ะ
นะครับ อ่า ครับ
คนเรามันไม่มีใครที่จะติดหรอกแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่คุณถึงเวลาไม่ปล่อยเนี่ยมันกดดันนะมันจะเสียคนง่ายกว่านะอืมอันนี้จริงเลยผมก็เจอจากตัวเองเนาะในชีวิตของเพื่อนๆอะไรพวกเนี้ยคนที่พ่อแม่เขาให้อิสระลูกในการตัดสินใจเนี่ยบางครั้งกลับดีกว่าไปกดดันเขา
ครับ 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 แล้วและอีกเรื่องหนึ่งผมว่าศีลห้าเนี่ยอายบายมุขทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่านะถ้ามันไม่เดือดร้อนนะผมถือว่าอันที่อันตรายที่สุดก็คือเรื่องการพนันการพนันเนี่ยเป็นถมไม่เต็มนะครับถ้าเขาติดแล้วยุ่งมากติดเหล้าเหรอครับคุณเชิญเลยครับให้เขากินสองกลมสองลิตรเขากินไปมันมันก็หมอบอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ ครับ มันขมเนาะ <laughs> มันก็
ให้ไปเที่ยวซีซัวทำอะไรเทมาให้ไปเที่ยวคุณก็ไม่มีแรง
<laughs> มันก็เซ็ง มันเซ็ง
ให้เที่ยวดึกๆหลายๆคืนคุณก็หมอบใช่ไหมฮะอันที่แรงที่สุดก็คือให้ระวังก็คือเรื่องการพนัน
อืม ก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่อบายมุขทั้งหลายมันก็ต้องมีขีดของมันนะเนาะถึงจุดหนึ่งมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็ก็ฟังแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ของคนรุ่นรุ่นปัจจุบันด้วยเนาะว่าไอ้ไอ้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยผมว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกับเด็กเด็กรุ่นเราเนาะที่เราเป็นเด็กเนาะคือเด็กรุ่นเรานี่ยังมีกรอบให้เยอะเด็กรุ่นใหม่นี่ไม่มีกรอบเหมือนกันนะ
ครับ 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 ไม่มีกรอบไร้พรมแดน
อิสระอิสระมากแล้วก็อีกอย่างโซเชียลมีเดียหรือว่าการสื่อสารมันง่าย
ครับ ครับ
ฉะนั้นการที่จะหลงระเริงไปกับสื่ออะไรต่างๆมันก็ง่ายขึ้น
ครับแต่พอก็เด็ก เราบอกเขาเรื่องระวังเรื่องต้องรู้จักใช่หรือไม่ใช่เนี่ยบางทีเขาดูแล้วเขาก็เบื่อเขาก็ดูบางอันเขาก็เอ้ยดูไปก็ไม่ประโยชน์นะป้า
ผมจะพูดถึงคลิปที่เจกถ่ายเมื่อสักครู่นี้เนาะเอ่อเดี๋ยวเราท่านผู้ชมคงได้ดูเนาะ
ครับ ครับ
เอ่ออาเจกมีอะไรสรุปคลิปตอนนั้นอีกสักหน่อยไหมคลิปที่ถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้
ก็คือการไหว้แบบนี้ก็เป็นการเสริมกำลังใจแล้วของไหว้เนี่ยก็มีแค่ผลไม้ที่เอากลับนะครับแล้วก็เอาเสื้อกลับใส่เพื่อช่วยป้องกันภยันอันตรายก็สร้างความมั่นใจตัวด้วยแล้วส่วนของอย่างอื่นเนี่ยเช่นหญ้าคาหรือด้ายที่มัดเนี่ยแล้วก็พวกข้าวสารพวกเหรียญสิบบาทเหรียญเงินเหรียญทองพวกน้ำตาลก๋วยเตี๋ยวเราก็จะยกทำบุญให้เขาไปก็คือเราก็เหมือนกับมีจิต
ครับ
เมตตาเผื่อแผ่ด้วย
ก็พิธีนี้ผมเห็นด้วยอย่างมากแล้วก็รู้สึกชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีประโยชน์
นะครับ
ต่อวัยรุ่น
ครับ ครับ
ไส้มั๋งซิ้งชุกควยอึ้งก็เป็นพิธีที่น่าจะทำต่อไป
ครับตอนต่อเนื่องกันมาชุกเว้งก่อนแล้วถ้าคนที่ไม่ต้องชุกเว้งก็จะมาไส้มั๋งซิ้งนะครับ
สืบทอด ก็อยาก
สิบห้าชุกเว้งนะครับสิบหกก็คือไส้มั๋งซิ้ง
อยากให้คนรุ่นปัจจุบันเนี่ยรู้ว่ามีวิธีเป็นอย่างนี้ด้วยถ้าเป็นไปได้ก็พาลูกหลานท่านไป
ครับ ครับ ครับ
ปฏิบัติแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรสืบทอดประเพณี
ครับ
จีนแต้จิ๋วของเรานะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณเจกุยครับผมสวัสดีครับเชิญชมคลิปนะครับต่อไปเป็นอธิบายโดยละเอียดครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเดือนสามวันที่สามของจีนคนจีนจะใช้มาทำพิธีไสมั๋งซิ้งไสมั๋งซิ้งก็คือคนที่อายุครบสิบหกปีหรือคนที่อายุลงท้ายด้วยสามหกเก้ามาไหว้เพื่อปัดรังควานให้เจอแต่สิ่งที่ดีสิ่งไม่ดีจะแคล้วคลาดหายไปนะครับเราก็จะมาไหว้ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับหรือว่าหมาโจ้นะครับ ของที่ไหว้นะครับก็มีก๋วยเตี๋ยวหนึ่งจานน้ำตาลหนึ่งจานแล้วก็ข้าวสารหนึ่งจานในข้าวสารเนี่ยจะต้องใส่เหรียญสิบบาทลงไปให้ครบตามอายุคนที่จะไหว้เช่นเด็กส่วนใหญ่ที่มาไหว้ก็คือสิบหกจะมีด้ายดำด้ายขาวให้วัดตามความสูงของเด็กหรือลูกคนนั้นหรือคนมาไหว้คนนั้นนะครับกระดาษเงินกระดาษทองเทียงเถาจี้หงิ่งเตี๋ยปออุ่งจี้กุ้ยหนังจี้ทุกหนังจี้พวกนี้นะครับเป็นชุดเลยแล้วก็ต้องเอาเสื้อมาด้วยนะครับเอาเสื้อของคนที่จะมาไหว้เนี่ยเป็นเสื้อตัวที่เขาชอบใส่อยู่ประจำเพื่อมาปั๊มตาปั๊มตาของหมาโจ้ลงไปปั๊มตาแล้วจะได้คุ้มครองใส่เสื้อแล้วไปไหนจะได้ไม่เจอพยันอันตรายนะครับหมาโจ้จะคุ้มครองเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศนะครับแล้วผมจะแนะนำสิ่งของอะไรด้วยนะครับ ขั้นต้นก็จะต้องมีเสื้อนะครับ แล้วก็ผลไม้ห้าอย่างนะครับแล้วก็กระดาษอันเนี้ยเขาเรียกเทียงเถาจี้นะครับ แล้วอันนี้อันนี้เรียกเรื่องหญิงเตีย นะครับแล้วก็มีเหงอังจี้ทุกหนังจี้กุ้ยหนังจี้อยู่ในนู้นสี่ชนิดนะครับคือผลไม้แล้วเนี่ยอันนี้คือข้าวสาร นะครับมีก๋วยเตี๋ยวมีน้ำตาลในข้าวสารเนี่ยจะต้องใส่เหรียญสิบบาทลงไปให้ครบตามอายุนะครับ เราก็จะมาตั้งไหว้หน้าหน้าหมาโจ้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ หญ้าคานะครับหญ้าคาก็ต้องตามอายุว่ากี่อายุเท่าไหร่สิบหกก็ต้องสิบหกต้นนะครับให้วัดได้ดำได้ขาวสูงตามคนที่จะไหว้นะครับแล้วก็ทบจำนวนตามอายุ นะครับถ้าสิบหกก็คือทบสิบหกครั้งห้ามตัดห้ามต่อนะครับแล้วก็มาวางไหว้ไหว้เสร็จเนี่ยเราจะเก็บแค่ผลไม้กับเสื้อเนี่ยกลับไปคุ้มครองกระดาษเงินกระดาษทองพวกนี้เราก็จะเหี่ยงไปนะครับคือเผาไปส่วนผลไม้กับเสื้อเนี่ยเสื้อเอากลับไปใส่ผลไม้เอาไปกินเพื่อให้คุ้มครองนะครับและอย่างอื่นเนี่ยเราจะทิ้งไว้ให้ที่ศาลเจ้าทำบุญนี่คือศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับการไหว้เจ้าส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องจุดเทียนก่อนนะครับจุดเทียนก่อนแล้วก็เขาเรียกว่าเมงเจกแล้วค่อย จุดธูปนะครับทีนี้จุดเทียนเนี่ยก็ต้องจุดที่ฟ้าดินก่อนนะครับจุดเทียนฟ้าดินแล้วก็จุดเทียนกับศาลเจ้าเจ้าแม่เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยจุดธูปแล้วก็ไหว้ฟ้าดินก่อนแล้วค่อยไหว้ศาลเจ้าไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องไหว้ที่หน้าประตูนะครับเนี่ยตามผมมาเลยนะครับ ก็ปักเทียนก็ปักคู่กันไว้นะครับจะได้อยู่คู่กันนานๆ เทียนคู่ตะกี้คือไหว้ฟ้าดินนะครับเทียนคู่นี้เราก็จะจุดมาไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะครับก็ส่วนใหญ่ต้องจุดเทียนก่อนนะครับให้สว่างไสวโชติช่วงชัชวาลเจริญรุ่งเรือง เทียนนำแสงไฟสู่ชีวิตนะครับ พาทางแสงไฟสู่ชีวิต ให้เจริญก้าวหน้าให้ไปตามแสงให้มีแสง คนจีนเขาเรียกว่าเมงเจกแล้วค่อยเสี่ยงเฮียงเสี่ยงเฮียงคือจุดธูป คนจีนเนี่ยถือหลักซ้ายใหญ่ก็จะจุดที่ซ้ายก่อนแล้วค่อยขวานะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ซ้ายใหญ่ ฟ้าดินเนี่ยเราจะจุดธูปสามดอกแต่ถ้าบางศาลเจ้าอ่ะเขาจะให้จุดห้าดอกอันนั้นก็คือเขาจะรวมนำสิ่งปักเต้า ลงมาด้วย ในเมืองจีนน่ะก็ยังมีหลายเมืองที่มีเทศกาลฉลอง วันที่สามเดือนสามนะครับเดือนสามวันที่สามเช่นมณฑลยูนานเท่าที่ผมรู้ก็มีพวกไปจูเขาก็มีงานฉลองกันแล้ววันที่สามเดือนสามเนี่ยในศักราชเก่าแก่เขาจะเป็นเทศกาลไหว้เชงเม้งได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็จะไหว้ฟ้าดินนะครับ เราก็อธิษฐานตามสิ่งที่อยากได้นะครับ ส่วนใหญ่ไหว้เจ้านะครับตอนปักเนี่ยแนะนำให้ใช้มือซ้ายนะครับมือซ้ายสะอาดกว่านะครับเพราะว่ามือขวาเราจะเอาไปทำงานเอาอะไรมือซ้ายเนี่ยเป็นมือที่สูงสักกว่านะครับบางคนบอกว่ามือซ้ายไม่ได้ล้างก้น มือขวาล้างก้น การปักก็ต้องปักตรงกลางก่อนนะครับแล้วคนจีนซ้ายใหญ่ก็ปักด้วยซ้ายของเจ้าแล้วก็ อันนี้คือฝั่งขวาของเจ้านะครับ แล้วก็กระถางธูปซ้ายก่อนนะครับ เพราะคนจีนจะซ้ายใหญ่ พอไหว้เสร็จตั้งไหว้ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเราก็จะต้องมีการลานะครับถ้าลาก็ลากระดาษก่อนแล้วก็มาเหี่ยมเผาไปนะครับ ผมขอพูดถึงการเผากระดาษนะครับการไหว้ทุกครั้งควรจะมีการเผากระดาษเพื่อว่าให้สิ่งที่เราขอไปหรือสะเดาะเคราะห์ไปอ่ะมันมอดไปกับกระดาษนะครับบางที่ศาลเจ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ให้เผาอ้าง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแต่สุดท้ายแล้วเอาไปทิ้งขยะนะครับมันผิดวัตถุประสงค์นะครับ